และมวยคู่ที่ 2 ในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับรีโวมวยไทย by โตโยต้าครั้งที่ 11 นักชกมุมแดงเป็นนักชกจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์อายุ 21 ปี สถิติ 6 ไฟต์หลังชนะมารวด น้ำหนักเมื่อช่วงเช้านะครับ 122 ปอนด์ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับเพชรสมาน สอสมานกาเมน
มาดูนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับอายุ 24 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน ฟ้าเป็นหนึ่ง พอหลักบุญ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสุทธิ์ยิ่งอุปการติดตามชมความมันกันได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
ที่สนามมวยลุมพินีชมมวยการถ่ายทอดสดของเราต่อครับลุมพินีแชมเปี้ยนไกลๆคู่นี้เพชรสมาน ส.สมานกาเมนครับนักมวยทางด้านมุมแดงเป็นมวยฟอร์มสดครับ อายุ 21 ปีซ้อมอยู่ที่ค่ายส.สมานกาเมน กำนันแมนแยก 11 ครับฟอร์ม 3 ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนค้างคาวแดงพวกโรงน้ำแข็งชนะเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีล่าสุดเด็ดขาดเลยครับชนะแตกโชคดีหน่วยกาแฟโบราณที่นี่ครับสนามมวยลุมพินีครับ
ทางด้านมุมน้ำเงินครับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับณรินทร์ครับนาคูนครับ วัย 24 ปี 169 เซนติเมตรจากสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้ไปพบคุณธนกรก่อนครับเชิญครับ ถาวรเสนเนียมนะครับ ไปฟังประวัติกันต่อครับน้ำเงินก็คือฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับนั่นครับหน้าจอเสียแขกครับขึ้นมาถอดมงคลให้เองเลยครับ
ส่วนซ้ายมือเสียสมานบุญยอครับถอดมงคลให้กับเพชรสมาน ส.สมานกามินครับ
ครับ 24 ปีนะครับทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ85 ครั้งชนะ 65ไปบนเวทีเลยคุณสมิงขาวครับเชิญ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับแม่คู่2การถ่ายทอดวันนี้คู่แรกโอ้โหดูเดือดไปแล้วนะครับแตกด้วยแต่ว่าแตกตรงไหนเดี๋ยวก็ไปดูนะครับแต่ก็รับเลย 20,000 นะครับคนที่ทำแตกนะครับ มาดูคู่นี้ฝ่ายแดงก็คือเพชรสมาน ส.สมานกาเมน น้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญน็อกหรือไม่น็อกรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์ออกหรือไม่ออก
เอายืนเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาอีกแล้วครับคู่นี้ จังหวะซ้ายสดด้วยครับวันนี้เจอ จอมเก๋าอีกคนหนึ่งประเภทถอยหลังหกล้มครับ เอาเป็น ข้าราชการตำรวจนะครับสำหรับมุมน้ำเงินอยู่นครราชสีมา นี่อาชีพหลักก็คือเป็นข้าราชการตำรวจครับอาชีพเสริมตอนนี้คือชกมวยครับ
อ้าว มาบนเวทีนี่ครับ ยกแรก ฝ่ายแดงเพชรสมาน สสมานการเมนนะครับ น้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ122 ปอนด์เท่ากันน็อกหรือไม่น็อก มาวันนี้โปรโมเตอร์นะครับยอดเยี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทย5 ปีซ้อนคุณพีรพงษ์ธีระเดชพงศ์ออกคู่มวยมาแต่ละงวดแต่ละงวดนี่ หรือว่ามวยไทยนะครับ by โตโยต้าครั้งที่ 11 โปรโมเตอร์คุณชุนเกียรติเพชรออกมวยมาแล้วโอ้โหแฟนเติมแล้วต่อยนี่มันมากๆเลย
สำหรับโตโยต้าชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยครับ นิวเซียต้าก็มี CHR Perfect D ก็มีคุณสมิงขาว
ครับ
ชอบแบบไหนไปที่โตโยต้าเลยครับ K Motor 21 สาขานะครับ
ครับ
บนเวที
ยกแรก ดูใจอย่างเชิงวัดระยะครับต้องยอมรับครับว่าสีเสื้อสอสมานกาเมนชั่วโมงนี้มวยเก่งๆสดๆขึ้นมาเยอะแล้วครับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนอย่างนี้ซุปเปอร์เจ๋งสอสมานกาเมนสามสิงห์สอสมานกาเมนและคนนี้คือพระเอกของค่ายคนหนึ่งครับเพชรสมานนี่เป้าหมายถ้าชนะวันนี้ได้ครับคมเพชรศิษย์สรเสืออย่าหนีไปไหนครับ นี่นะทั้งนี้ทั้งนั้นมีข้อแม้ว่าวันนี้ฟอร์มต้องแจ่มให้ได้ครับ
เอา มาดูนะครับซ้ายแดง เพชรสมานน้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งขวา เหมือนกับคู่แรกของการถ่ายทอดนะครับครบสูตรซ้าย แล้วก็คู่ต่อสู้วันนี้ก็สองคมขวา มาดูคู่นี้นะครับเพชรสมานซ้ายแดงน้ำเงิน รายนี้ฟ้าเป็นหนึ่งประเภททะเลาะไม่เลยเสียแขกมาเองเลยถอดมงคลเองเลยวันนี้ เอาน็อกให้ได้นับให้ได้ ระวันออกจากเคมอเตอร์นี่สบายใจ นี่02นะครับ662รับประกันเครื่องยนต์นี่ถึง8 ปีคุณใช้รถจากเคมอเตอร์นี่ยาวนานไปเลยคุณนกเอา
เป็นอีกคู่หนึ่งครับซ้ายกับขวาที่ช่องชิงจังหวะจับจังหวะกันครับ กรรมการบนเวทีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสูตรยิ่งอุปการนะครับ นี่จากวพกระบี่เลยนะครับในอดีต ก็เป็นครูประชาบาลอยู่ด้วยครับเอาละครับ
ถือว่าเป็นนักพละศึกษาเต็มร้อยครับเลือดพละศึกษาเลยนะครับเขียวขาวเหลืองวิสุทธิ์ยิ่งอุปการตอนนี้ก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วนะครับ โอ้โหหมายการคอแล้วครับเตะแบบมาวางน้ำหนักแค่ไม่ถึง 50-60% ครับ ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญแล้วครับทีมงานคลองสวนภูรีสอร์ททีมงาน PK โรงแรมการ์เด้นอินบริโดยเจพาก็เปิดช่อง 3 SD ช่อง 28 ชมและเชียร์อยู่ตอนนี้ครับ
อ้าวหมดยกครับ นี่นะครับรีโวมวยไทย by โตโยต้าครั้งที่ 11 นะครับโดยโปรโมเตอร์การกีฬาแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อนคุณพีรพงศ์หรือว่าคุณชุนเกียรติเพชรแล้วก็แตกนับน็อกรับไปเลยนะครับรับไปเลยถ้าทำได้ 3 อย่างรับไป100,000จากโตโยต้าเคมอเตอร์เด้งละ 20,000 บาทแล้วก็ดูเดือดอีกคนละ 100,000 บาทนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์เข้าสู่บริการ 19 แห่งแต่ข้อสำคัญรับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีใช้ยาวนานไป 662 6555 คุณนกเอาเชิญเลย
ขอบคุณโตโยต้าไฮลักซ์รีโวขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับกำลังขับเคลื่อนความสุขให้กับคนวงการมวยครับ
ครับ
คืนกำไรสู่สังคมครับนี่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์เป็นศิลปะของโลกไปแล้วคุณสมิงขาวพี่แก่ครับ
ครับ เรียกว่ามหาชนคนมวยขอบคุณมากๆเลยครับโตโยต้าครับ ที่ทำให้เขาได้ดูได้ชมมวยดีๆมวยมีคุณภาพอย่างนี้ฮะนั่นคือโตโยต้าละครับให้พี่น้องได้ชมมวยดีๆคู่นี้เพชรสมานกางเกงสีแดงมวยซ้ายครับซ้ายจากเมืองช้างสุรินทร์ อยู่กับเสียสมานครับคนอุทุมพรศรีสะเกษ ว่าด้วยหัวใจเลยครับเสียเสื้อยืดครับธุรกิจสมานการเมนต์นี่ ว่าทำมวยก็ขึ้นฮะ
เอา
ธุรกิจก็ดีขึ้นฮะต้องขอบคุณที่เข้ามาอุปการะวงการมวยของเรา
มาดูฝ่ายแดงวันนี้นะครับ เพชรสมานน้ำเงินรายนี้ฟ้าเป็นหนึ่ง แล้วก็จิตเมืองนนท์วันที่12ซอเอกับสมจิตแว่นแก้วนะครับมีแสงมณียอดพนมรุ่งรถถังเกษกสรรแล้วก็มี1ล้านเล็กกับยอดเหล็กเพชรครับ
ติดตามนะครับแฟนๆรายการดีๆทั้งนั้นครับ สุจิตเมืองนนท์วันที่
โอ้
12 ครับสมจิตแว่นแก้วจัดอีกรายการหนึ่งที่แฟนๆห้ามพลาดครับ บนเวทีค่อยๆเลาะค่อยๆสาดนะครับ เพชรสมาน
เชิงดีสมองมวยอยู่ที่กางเกงสีแดงครับ แต่ว่าลูกตื้อลูกติดลูกประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับก็ต้องให้เขาแล้วครับฟ้าเป็นหนึ่ง มวยจากเมืองดอกบัวงามครับอุบลราชธานีเมืองสามชัยหมูยออร่อยอุบลครับเมืองหมูยอเอาเดินเดินเข้ามาเดินโอ้โหจังหวะ
เอาเดิน เดิน เดินตลอดฟ้าเป็นหนึ่งต้องเดินนะครับในนอก มัด เพชรสมานต้องตั้งหลักให้ดีนะครับซ้ายกรรมการ วิสูตรเอา แยกก่อน เดินอีกฟ้าเป็นหนึ่งต้องเดินนะครับวันนี้รางวัลมีนี่จะออกให้ด้วยเนี่ยดูเดือดรับอีกคนละ100,000นะไม่ใช่ธรรมดานะจากเคมอเตอร์เอาคุณทำให้ได้ ต้องเดินเดินฟ้าเป็นหนึ่งเอาคุณนก
ต้องรีบใช้สิทธิ์เลยนะครับ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์รุ้นอยู่หน้าจอเช่นเดียวกันครับ แดงนั้น 21 ปีจากสำโรงทาบสุรินทร์นะครับ บ้านเดียวกับซุปตาของวงการมวยนู่นแหละครับพี่บัวขาวเรานู่นแหละครับ น้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งอุบลราชธานีเครื่องในตอนนี้หนักกว่าเพื่อนแล้วพี่แกครับ
โอ
ให้้กำลังใจพี่น้องชาวอีสานด้วยครับสู้ๆครับ
ครับ เมืองช้างเมืองสุรินทร์เมืองกันตรึมครับ นี่ฮะจังหวะเบียดเกียร์หลังไม่มีจริงๆครับฟ้าเป็นหนึ่งเอาจังหวะเหลี่ยมครับต้องเข้าให้มีทรงเข้าให้มีเหลี่ยมแล้วครับเข้าผิดทรงผิดเหลี่ยมก็หงายเงิบออกมาเลยนะพี่หมิง
เอามาลุ้นนะครับแล้วก็สมบัติรัตโนก็บอกว่าตอนนี้นะครับแฟนมวยนี่ไปช่วยกันนี่ซับน้ำตาด้วยนะครับเพราะว่าเช้านี่ ดอนมดแดงนี่ ท่วมหนักท่วมหนักน้องออยน้องออยด้วยเอาบนเวทีโอ้โหขวางเลยนะครับฟ้าเป็นหนึ่งเอาคุณนก
ครับ เริ่มจะเจ็บแล้วนะครับภาษามือภาษาไม้ภาษาตลาดหลักทรัพย์มาแล้ว พัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับ ใกล้ๆเลยครับคู่นี้ไม่ห่างกันครับพี่แกะประเภทรักฉันนานๆแล้ว
ครับ โอ้ถ้าจะมาเต้นมาคุยนี่ยากเลยนะครับฟ้าเป็นหนึ่งฉะนั้นต้องทำให้เพชรสมานนี่หมดยุบช็อตให้ได้ด้วยครับเต้นไม่ได้คุยไม่ได้ครับพักก่อนครับยกที่สอง
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Revo กลับสู่สนามนะครับพี่น้องแฟนมวยครับ เดี๋ยวไปพบกับพี่สิงห์ขาวครับ
นี่นะครับรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แตกนับน็อกนี่ เด้งละ 20,000 บาทนะครับวันนี้ครบสูตรแฟร์เทคแพ้นะครับแต่ว่าทำคู่ชกแตกรับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ไป 20,000 บาทมาดามเข็มเป็นตัวแทนมอบให้ตอนนี้ไปบนเวทีเลยครับ
ขอบพระคุณ โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับนี่คือรางวัล น้ำใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักมวยครับ ตอนนี้นะครับ CHR Perfect Deal นะครับพบกับความคุ้มครองที่ครอบคลุมอย่างครบครันนะครับที่ K Motor คิดถึง Toyota คิดถึง K Motor โทรศัพท์ 02 662 6555
โดยเฉพาะคู่ถ่ายทอดสดคู่ดูเดือดรับอีกคนละ 100,000 บาทนะครับ โตโยต้าเคมอเตอร์มอบให้ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ บนเวทีว่ากันต่อครับพี่แกะน่าจะเครื่องติดแล้วครับยกนี้
ครับ น่าจะติดแล้วครับยกที่3คู่นี้เกมต้องเปิดแล้วครับยกนี้ จังหวะของเพชรสมานขี้เกียจออกอาวุธก็ไม่ได้แล้วครับต้องเร่งเกมอีซ้ายต้องทำงานถีบยันเอาไว้วันนี้อย่างหนาแล้วครับถือว่าเป็นด่านอรหันต์เหมือนกันสำหรับเพชรสมานวันนี้ครับ เอาหมายของเขาตั้งเอาไว้ว่าคมเพชรนะ ดูว่าวันนี้ฟอร์มจะเจ็บขนาดไหนครับ
มาลุ้นบนเวที เดินตลอดนะครับฟ้าเป็นหนึ่งไม่เดินไม่ได้เพราะว่าแกดับเครื่องชนตลอดเอาสับให้ได้นะครับแตกให้ได้วันนี้ครบสูตรรับไปแล้ว 20,000 นะครับประเดิมจากโตโยต้าเคมอเตอร์นี่คุณใช้และสบายใจตอนนี้ดาวนะครับไฮลักซ์รีโวแรงจริงประหยัดจริงนี่เพียง 24,200 บาทจากเคมอเตอร์
ครับเดินชนแล้วครับทางด้านของ ฟ้าเป็นหนึ่ง เสียแขกสจโต้งลงมาลุ้นอยู่หลังมุมน้ำเงินแล้วนะครับ ตั้งศอกไว้คว้าได้ ยกเสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบพลวผู้พันต้องรีบยกนะครับไม่ยกเดี๋ยวกรรมการแยกครับต้องรีบยกครับพี่แขกครับ
จะไม่ตีต้องแยกครับเพื่อให้นักมวยออกอาวุธให้ได้เยอะๆครับ เอาละครับเพชรสมานนิ่งไม่ได้ครับจังหวะต้องออกแล้วครับเตะมาติดบัง ไม่สนครับฟ้าเป็นหนึ่งไม่สนฝีมือไม่สนต้องชนต้องติดแล้วจังหวะดักเสียบแล้วครับไปแล้วดอกหนึ่ง
โอ้ได้เหลี่ยมได้ว่าวันนี้แฟนมวยล้นเลยอ่ะล้นเลยโปรโมเตอร์การกีฬานะครับคุณแห่งประเทศไทยเนี่ย5 ปีซ้อนธีรพงษ์โรจน์คุณชุนเกียรติเอาเสียไป ฟ้าเป็นหนึ่งโอ้โหนี่ขนาดคู่2ในของการถ่ายทอดแต่ว่าก่อนหน้านี่ไม่ได้ถ่ายทอดก็มันเอานี่โยกโยกนี่ทีมของฟ้าเป็นหนึ่งเอา
สั่งลุยสั่งเดินแล้วครับฟ้าเป็นหนึ่งโอ้โหแต่ว่าจังหวะของเพชรสมานครับ ออกแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่เนื้อทั้งนั้นครับไม่ติดอย่างอื่นครับติดชายโครงอย่างเดียวครับ
นี่ครับประเภทมวยเชิงสูง นิ่งๆครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกอาวุธแล้วครับเพชรสมานมาแล้วครับลูกกันลูกบล็อกเข่าของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งเริ่มอึดอัดเหมือนกันครับเพราะว่าขึ้นคอขึ้นบนไม่ได้พี่หมิงมันเกาะไม่ได้เลยเพราะว่าเพชรสมานไม่ให้จับไม่ให้เกาะ
มาดูซ้ายนะครับซ้ายรายนี้นี่ สมัยในอดีตดังๆทั้งนั้น นักมวยไทยนี่เยอะเลยในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นซุปเปอร์นี่120 กว่าเอ้าตีไป ตีไปตีให้ได้ตีให้ได้กรรมการแยกออกคุณนก
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสูตรยิ่งอุปการนะครับ ประเภทนอกกับไม้นะครับนอกนี่ต้องเพชรสมานแน่นอนครับแข้งงามวางจังหวะได้สวยๆแต่ว่าระยะประชิดวงในครับเดี๋ยวดูครับ ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกแต่ว่าจะกว่าจะถึงตัวนี้ต้องฝ่าดงแข้งไปก่อนครับ
เอาละครับมวยไทยนะมีลูกแก้ลูกกันครับแก้เข่าของทางด้านเพชรสมานดูฮะว่าเขาแก้นี่ฮะ ก็คือไม่ให้ฟ้าเป็นหนึ่งขึ้นบอขึ้นคอได้ถนัดถนีฮะ แล้วก็เหลี่ยมตั้งเอาไปโอ้เกาะติดเป็นตังเมเลยฟ้าเป็นหนึ่งยกนี้แต่ว่ายังตีไม่ได้ครับพักก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็ คู่นี้ก็ผ่านมา มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียก 4เพราะว่าดูแล้วก็ดูดีกันมาตลอดนะครับฝ่ายแรกก็ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายนี้เพชรสมานน้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่ง มาดูไฮไลท์นะครับ แล้วก็วันนี้ดูเดือดแตก นะน็อกนับนี่สับเลยยังไม่แตกนะแตกนี่ทำได้นะครับ 20,000 เลยถ้าทำได้3อย่างแตกนับน็อกนะครับรับไปเลย 100,000 บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด 21 สาขาแต่ข้อสำคัญเนี่ยรับประกันยนต์8 ปีใช้ยาวนานไปเลยจากเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากเคมอเตอร์คุณนกเอาวาต่อเลย
วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรากม.2 นั้นสนุกตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นมีมวยยกทีมครับไทยประทะต่างชาติไทยประทะจีนยกนี้ยก 4 ครับว่ากันต่อครับ
ครับ
แดงเพชรสมาน ส.กาเมนน้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งพ่อหลักบุญ
ก็เชื่อแน่ว่าพี่น้องเปิดช่อง3 SD หรือว่าช่อง 28 ชมกันทั่วฟ้าแดนสยามและอีกหลายประเทศครับที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ณเวลานี้ครับ โดยเฉพาะเจ๊พา คลองสวนภูรีสอร์ทชมอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาโอ้ มีการเด้งตีให้กรรมการเห็นซะด้วยฮะดอกนี้
อ้าวตรงนี้ให้ได้นะครับ ฝ่ายแดงเพชรสมานต้องเตะนะครับ ต้องเตะแล้วก็ต้องสู้ด้วยตั้งหลักอย่างเดียวไม่ได้นะครับเอาดูในแล้วจะคีบเลยคีบเสียบไปฟ้าเป็นหนึ่งโหนโหนโหนเอา โอ้ยดึงโอ้คุณโอ๊ค
นี่ครับลูกล็อกลูกรัดพันเป็นตำลึงพันเถาไม้เถาวันแล้วครับ แม่นอกโดนแข้งก็จริงแต่ว่าวงในครับอ้าวครับเหลี่ยมตัว หนึ่งกระตุกหนึ่งล้มคุณพี่แกะ
มาแล้วครับทำลายจังหวะไปก่อนแต่ว่า ได้ทีเดียวถึงตัวอีกแล้วครับ แต่เล่นกำลังครับวัดกันที่ท่าทรหดวัดกันที่หัวใจครับเกมของฟ้าเป็นหนึ่ง ไม่มีเต้นไม่มีคุยวัดแล้วครับอย่างนี้ใช้กำลังครับ โอ้นี่เพชรสมานยุบหรือช็อตไม่ได้เลย
เอา มีเฮมีฮามีเฮเอาเดินเดินตลอดฟ้าเป็นหนึ่ง เพชรสมานเอาตั้งหลักไว้ ในถอยตัวมาเด้งมานี่ตีเด้งมาโอ้โห นี่เหลี่ยมดีนะครับทางเพชรสมาน ฟ้าเป็นหนึ่งต้องชนแต่อยู่ตัวในนี่ไม่ดีเท่าไหร่ เอ้าเด้งมาเข่าขวาเอาคุณโอ๊ค
โอ้โหกินตีหิ้วตีแล้วครับฟ้าเป็นหนึ่งเอาแล้วครับ สนุกแล้วครับนี่โต๊ะผู้บริหารครับหลายๆท่านนั่งลุ้นอยู่สายไปสายมาแล้วครับผู้บริหาร
เอาแล้วครับ มีลูกอาวุธลับมาเสริมด้วยนะครับฟ้าเพชรสมาน แต่ลูกจับนี่ก็เหนียวหนึบมือตุ๊กแกจริงๆเลยฟ้าเป็นหนึ่งดูครับจับแล้วไม่ปล่อยด้วยครับจับแล้วไม่ปล่อย
เอาชนอีกต้องชนอย่างเดียวฟ้าเป็นหนึ่งดับเครื่องชน เอารุ่นนี้122ในอดีตนี่ทั้งสามารถวังจันน้อยโอ้ยดังๆทั้งนั้นน่ะนำขบวนนำพลอะไรพวกนี้ นี่โอ้โห เสียบลูกนี้ใช้ได้เลยเพชรสมาน
มีรับมีโต้มีคืนครับอาวุธมวยไทยอย่าเป็นพ่อบุญรับอย่าเป็นคนใจดีครับให้อะไรต้องให้ตอบนึกเข่าได้เข่านึกหมัดได้หมัดนึกแข้งได้แข้งคืนมาคืนไปครับถึงจะสนุก รับข้างเดียวไม่มันครับพี่แกะครับ
โอ้โห เอาแล้วครับเริ่มเถียงเริ่มโต้แล้วครับเพชรสมานไม่โต้ไม่ได้ครับทรงมวยสวยไม่มีคะแนนให้ครับคะแนนต้องดูที่ศิลปะมวยไทยโอ้ลูกดักแทงแล้ววงในเริ่มมีโต้มีเถียงแล้ว
ชนอีกชนอีก ต้องชนไม่ได้นะครับ มาดูเหลี่ยมของเพชรสมานเอา ฟ้าเป็นหนึ่งวิ่งไล่วิ่งไล่ไล่กวดไล่กวดไล่กวดเอาเสียบไปเสียบไปสองดอกเอาเพชรสมาน นูเนียนูเนียเอาตีไปเอาโอ้โห
โอ้
เพชรสมานโต้สวนเอาคุณโอ๊ค
ครับมีบนมีล่างครับ จบด้วยความระทึกครับเดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมา
โอ้โหมันจริงๆครับ
ท่านผู้ชมครับนี่นะครับรีโวมวยไทย by โตโยต้านะครับครั้งที่ 11 ที่สนามมวยลุมพินีนะครับโอ้โหวันนี้แฟนแน่นขนาดเลยโดยโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อนคุณพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ที่ให้น้ำตอนนี้ก็คือปกรณ์นี่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญแล้วก็ดูไฮไลท์นะครับแกเดินชนตลอดแต่ว่าเพชรสมานแกก็ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ดูเด่นลูกนี้ตัดทีเดียวนะครับเรียบร้อยลงไปเลยอะลงไปเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้โดนนับนะยังมาลุ้นกันยก 5แล้วก็อย่าลืมว่าแตกนับน็อกรับไปเลยเด้งละ 20,000 บาททำให้ได้ 3 เด้งรับไป 100,000 บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์แล้วก็ดูเดือนนะครับรับไป 200,000 บาทอีกคนละ 100,000 บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์รับประกันยนต์ตั้ง8 ปี 02 662 6555 นะครับจากเคมอเตอร์เอามาลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้ายคุณนก
รวมถึงนิวเซียต้าด้วยครับรวมถึง CHR นะครับ Perfect Daily นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 ครับพี่น้องชาวเกาะสมุยครับไปให้กำลังใจก็ได้ครับชุนเกียรติเพชรจัดกับ ท่านถาวรเสียมเนียนครับงานนี้โกเด้พลันชัยช่วยด้วยครับ
เอาละครับยกที่ 5 ยกสุดท้ายภาษาสนุกเกอร์เขาบอกว่าชิงดำครับมวยคู่นี้ มันต้องชิงดำคือชิงยกนี้ครับใน3 นาที 3 นาทีของใคร จังหวะสลับขาแทงจับขาได้ตัดล่างล้มโอ้โหจังหวะนี้เราเรียกว่าไม่ได้อาวุธแต่ว่าความสวยงามครับลีลาเหลี่ยมมวย
เอาชนอีกชนอีกฟ้าเป็นหนึ่งต้องชนนะครับ เหลี่ยมอยู่แดงน้ำเงินอาศัยบูบ้ากล้าชนฟ้าเป็นหนึ่งแต่ว่าเชิงลีลาฉลาดต้องยกให้ฝ่ายแดงนะครับ เอา โอ้โห ฟ้าเป็นหนึ่งชนอีกแล้วเพชรสมานตั้งกำแพงไว้อย่าล้มนะเอา
นอกกับในนะครับคู่นี้ ประเภทชนดักครับฟ้า พาเป็นหนึ่งลูกศิษย์เสียแกอ้าวครับนอกไม่สนชนอย่างเดียว ชอบแบบไหนครับแฟนๆนอกกับในอันไหนจะใช้ไรกว่ากันพี่แก
โอ้โหไม่มีใครยอมใครคนละทีคนละดอก ดูครับจังหวะแรกครับมวยซ้ายของเพชรสมาน ขวางไว้ก่อนนะวงในถึงตัวอีกแล้วครับเลาะอยู่ข้างเชือกครับข้างเชือกไม่เอา โหนเชือกไม่เอา
อย่าเกี่ยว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  เดี๋ยวโดนดูเดี๋ยวโดนดู โดนดูแล้วไม่ได้เลยนะครับเอาชนอีกฟ้าเป็นหนึ่งเอาเพชรสมานแทงไป เอาในโดนมาแทงมาเตะไป ชนยังเอาโดนอีกแล้วเหมือนกันโดนเหมือนกันเอาซอยไปเลยเชือกไม่เอาเชือกไม่เอา โอ้เดินอีกเอาคุณนก
นี่แหละครับคุณภาพของมวยรอบโตโยต้าแต่ละคู่แต่ละคู่นี่แหมอร่อยเหาะจริงๆครับ เมื่อสักครู่นี่เห็นเลือด นี่เห็นจังหวะฝีมือเห็นวงในครับชอบแบบไหนครับลูกขวางลูกแก้ลูกกัน
นะ
โอ้โห
มัน
ฝุ่นตลบพี่แก
คู่นี้ต้องให้เครดิตกรรมการเลยครับต้องมองกันหลายหลายแบบละเอียดเลยครับลูกสวยงามนี่ครับดักแทงอีกแล้วครับโหนเชือกไม่เอาครับโหนเชือก จังหวะดักแทงสวยงามครับแต่ว่าลูกบี้ลูกขยันนี่ต้องให้เขาฟ้าเป็นหนึ่งพี่หมิง
โอ้โห เวลานี้ต้องเดาใจกรรมการแล้วคู่นี้นะครับ คู่นี้เอามาดูนะครับเพชรสมาน สสมานกาเมน น้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญปลายยกปลายยกอีกนิดนึง
ครับ
อ้าวคุณนก
พี่น้องอีสานนะครับ ส่งกำลังใจไปด้วยครับคนมวย นู่นครับไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ที่ไหนก็แล้วแต่ครับ
ก็ว่ากันไปเลย
สู้ๆครับสู้ๆครับเรื่องของอุทกภัยแต่ว่าบนเวทีก็กำลังสู้กันครับคุณแกะสู้ด้วยจิตสงครามจิตวิทยาครับ
คุณนก ก็ มองกันเลยว่ากรรมการจะชอบฝีมือหรือพละกำลังวัดกันอย่างเนี้ยพี่หมิงคือใช้สองคำนี่แหละฝีมือหรือพละกำลังเพราะว่าเชิงมวยของเพชรสมานนี่ก็เห็นเข้าตาเหมือนกันแต่ว่าลูกขยันนี่ครับก็ต้องให้เครดิตกรรมการ3ท่านที่ให้คะแนนครับ
มาดูนะครับว่าจะออกในหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับ กรรมการที่ให้คะแนนเอาทั้ง3ท่าน กรรมการผู้ห้ามบนเวทีรอก่อนนี่นะครับคารวะเลยทีเดียวรุ่นน้องนะครับต้องคารวะรุ่นพี่ ฝ่ายแดงวันนี้นะครับ ก็คือเพชรสมาน สสมานกาเม้น น้ำเงิน ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับ
ก็ นี่ เสียสมานบุญยอครับคนอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนี่เจ้าของสอสมานกาเมน
อ้าวอีกนิดนึง
เดี๋ยวลุ้นกันเลยพี่หมิง
อ้าวใบสุดท้ายใบสุดท้ายอ้าว
ไปไหน
ไปไหนไปไหน
สุรินทร์หรืออุบล
ไปไหนโอ
ไปโอ้
้ไปที่เพชรสมานนะครับสสมานกาเมน
ให้
เป็นฝ่ายชนะคะแนนฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับโอ้โห
ให้ลูกสวยงามให้ลูกสวยงามอาวุธชัดเจน
โอ้โห โอ้โหดูดีมากเลยนะครับ
แต่ว่าลูกเดินลูกบี้นี่เป็นของฟ้าเป็นหนึ่ง กรรมการก็ตัดสินไปแล้วนะครับ คาใจเอาใหม่คู่นี้ครับเราพักชมสิ่งดีๆจากรายการก่อนแป๊บหนึ่งครับ